แล้วนะครับ
ปา
ส่วนที่สองก็คือได้แสดงความยินดีกับท่านนายก
ดพี่น้อง มื้อนี้คณะกรรมการท่านเจ้าภาพ
ทวีศักดิ์
ว่าแม่นสิหลายกว่าหมอลำ
และส่วนที่สามท่านมองไปทางด้านซ้ายด้านขวา
ถือว่า
จะเห็นได้ว่ามีร้านค้าและเศรษฐกิจ
งานวันนี้นะครับ นี่ผู้หลักผู้ใหญ่
ของชุมชนได้เกิดขึ้นแล้ว
ที่
นะครับ ประเด็นที่สี่ก็คือ
มาร่วม
อย่างน้อยๆต้องขอกราบขอบคุณทาง
เป็นเกียรติในงานนะครับเฉลิมฉลอง
พี่น้องสื่อมวลชน
วันคล้ายวันเกิดท่านนายกเก่งครับ
นะครับที่ได้ ประชาสัมพันธ์
นี่พยาบาลไทยบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง
ตำบลบัวลอยให้เป็นที่รู้จักของ
นี่
พี่น้องจังหวัด ใกล้เคียงและ ทั่วประเทศได้รู้จักกับตำบลบัวลอยนะครับเพราะฉะนั้นก็ กราบเรียนว่านี่เป็น
เยอะจริงๆ
ความคิด ของท่านนายกทวีศักดิ์อยู่ถาวร นะถ้าท่านบอกว่า
โอ้
เอาแต่ฉลองเฉพาะฉลองปีใหม่อย่างเดียวมันไม่เกิดอะไรนะ
ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด
ค้าขายก็ไม่เกิดอะไรก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นท่านคิดเห็นเป็นอย่างมีระบบต้องขอ
นะครับยังไม่หมด ผู้หลักผู้ใหญ่
ชื่นชมในความคิดของท่านด้วยนะครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่
มือให้กับท่านนายกทวีศักดิ์อยู่ถาวรคุณอุมาวดีและกำลังใจสูงสุดนะฮะนี่ลูกชายตามมาด้วยเลยครับวันนี้ก็เจอครับ เชิญท่านครับ ครับการเรียนท่านดรวัชรพงศ์ภูวิจิตรสุวรรณท่านประธานในพิธีของกราบเรียนครับท่านครับ
โอ้ เจ้าภาพหลายกว่าหมอลำนี่
อ่ารู้สึกว่า เอฟ ซี แฟนคลับค่อนข้างเยอะนะครับ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านดรวัชรพงศ์ภูวิจิตรสุวรรณได้ ครับ ได้ เปิดงานในคืนนี้แล้วก็ เปิดงานปีใหม่แล้วก็อวยพรวันเกิดนะครับนะครับขอกราบเรียนเชิญครับผม
เรียนท่านสจสมบูรณ์ธนสำอางท่านสจต้อยที่พวกเรารู้จักกันดีครับ ท่านทวีศักดิ์อยู่ถาวร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวลอย และภรรยา ท่านรองนายกท่านประธานสภาท่านสมาชิกอบตทุกๆท่านครับ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรทุกๆคน แขกผู้มีเกียรติโดยเฉพาะในวันนี้ท่านนายกเก่งบอกว่าพี่เม้งกล่าวถึงพี่น้องชาวตำบลบัวลอยของผมด้วยนะครับขอเสียงพี่น้องชาวตำบลบัวลอยเป็นที่รักหน่อยครับ หายเหนื่อยยัง
พี่น้องกำลังมาครับ กำลังมากำลังมา
เอ๊ะทำไม เอฟ ซี เยอะกว่าสสเม้งเนี่ย นะครับเอ่อเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ต่างๆนะครับจากหลายๆจังหวัดนะครับที่อยู่บริเวณรอบๆงานแห่งนี้นะครับที่ในวันนี้พวกท่านมาให้กำลังใจท่านนายกเก่งนะครับแล้วก็การต้อนรับไม่ทั่วถึงต้องกราบขออภัยเพราะว่าในปีนี้ท่านนายกเก่งบอกว่าปีนี้ไม่ได้จัดให้พวกเพื่อนๆไม่ได้จัดให้พวกท่านนะครับปีนี้ขอจัดแบบนี้ เพื่อพี่น้องชาวตำบลบัวลอยทุกท่านนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นด้านหลังเวทีของผมแห่งนี้นะครับตั้งแต่เป็นผู้แทนมา ยี่สิบ ปี ปีนี้ขึ้นเวทีใหญ่ที่สุดในชีวิตนะครับ
ขึ้นเวทีใหญ่ที่สุดในชีวิตครับวันนี้
ดังนั้นแล้ว
นะครับ
ดังนั้นแล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่า
ท่านสสพูด
ถ้าหากว่าใจไม่ถึงนี่ทำไม่ได้ ดังนั้นแล้วในวันนี้นอกจากที่ท่านพิธีกรได้บอกแล้วว่าในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านนายกเก่งแล้วนะครับก็ยังเปรียบเสมือนงานประจำปีของชาวตำบลบัวลอยไปแล้วนะครับนั่นก็คือทุกวันที่ห้ามกราคมนะครับย่างเข้าวันที่หกท่านนายกก็จะจัดงานแบบนี้นะครับเพื่อเลี้ยงขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกๆท่านเลี้ยงขอบคุณทางท่านสมาชิกและฝ่ายบริหารข้าราชการพนักงานลูกจ้างของอบต.บัวลอยทุกคนเลี้ยงขอบคุณทุกกลุ่มทุกองค์กรโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรพี่น้องอสมที่ทำงานดูแลรับใช้พี่น้องชาวตำบลบัวลอยตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นอย่างดีในวันนี้จึงถือโอกาสรวบยอดเป็นงานเดียวกันเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของบุคลากรอันทรงคุณค่าแห่งนี้ที่เป็นไม้เป็นมือช่วยพวกเราดูแลพี่น้องชาวตำบลบัวลอยได้เป็นอย่างดีในวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าพวกท่านที่มาอยู่ที่นี่รวมถึงเพื่อนๆของท่านนายกที่มาจากที่ต่างๆนะครับมาที่นี่ก็เพื่อมาให้กำลังใจท่านนายกทวีศักดิ์อยู่ถาวรหรือว่าท่านนายกเก่งของเราดังนั้นในวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านนายกนะครับแล้วก็ผลงานต่างๆเดี๋ยวให้ท่านนายกเป็นคนพูดนะครับผมเองก็รำคาญท่านนายกเก่งเหมือนกันปีนี้ ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนนายกเก่งจัดงานสิบสามเดือน นะครับดังนั้นแล้วตอนนี้ตำบลบัวลอยนี่โอ้โหถ้าใครได้ติดตามนะครับผลงานระดับจังหวัดระดับประเทศเยอะแยะมากมายนะครับดังนั้นเราก็ต้องขอชื่นชมท่านนายกมาณโอกาสนี้ในลำดับต่อไปผมก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวตำบลบัวลอยทุกๆท่านได้อำนวยอวยพรให้ท่านนายกทวีศักดิ์อยู่ถาวรนะครับขอให้ท่านได้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงคิดหวังอะไรขอให้ความสำเร็จให้เป็นที่รักของพี่น้องประชาชนตลอดไปมีความสุขมากๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครบแล้วใช่ไหมครบแล้วครับปรบมือให้อ่า ครับลำดับต่อไปนะฮะท่าน นายกทวีศักดิ์อยู่ถาวรท่านจะได้พบปะกับพ่อแม่พี่น้องและก็ โอ้มาเลยอาเชิญเลยครับ นะฮะเอา วันนี้สุขสันต์วันเกิดเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราอ่าก็จะร้อง อ่าเพลงซาวด้วยนะฮะ นะครับ มีไหมฮะซาวมีไหม นะครับ เอาเป็นกำลังใจครับวันนี้นะฮะที่ท่านนายกทวีศักดิ์อยู่ถาวรนะครับ อ่า เพราะฉะนั้น ครบรอบวันเกิดของท่านนายกทวีศักดิ์อยู่ถาวรนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญร่วมกัน ร้องได้ร้องนะครับ วันเกิดของท่าน นะครับ Happy birthday to you. ได้โย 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 อ่า ครับ
โอ้
อ่ะ ก็เมื่อกี้ต้องขอบคุณท่านสสของเรานะครับสสที่เป็นที่รักของพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีของเรานะครับก็เดี๋ยวผมก่อนที่ผมจะกล่าวอะไรนะครับผมขอมอบสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับ พี่น้องท่านสมาชิกสภาของผมท่านผู้บริหารแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับเพื่อเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเนื่องในวันขึ้นปีใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ท่านกำนันได้อวยพรนะครับปีใหม่ให้กับพวกเราด้วยอ่ะขอของมาอ่ะเอาของมา
ตู่ยกมาเลยลูกตู่
อ่า อ่ะขอขอผู้ใหญ่ช่วยนิดนึงฮะก่อนจะมอบให้ผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ช่วยก่อนฮะ อ่ะ
เออนั่นแหละผู้ช่วยรังสรรค์ช่วยหน่อย เออผู้ช่วยรังสรรค์ช่วยด้วย
อ่า เอาของท่านกำนันด้วยนะครับของท่านกำนันมีอยู่
เออ จะให้ผู้ใหญ่สายไปก็เกรงใจ
<laughs> ส่วนสมาชิกทางด้านนี้นะครับทั้งสิบสามหมู่นะครับอ่าท่านสมาชิก
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนแป๊บนึง อ่า อ่า
อ่า
เรียงเลยครับ
ท่านสจแจกเลยครับผมอ้าวท่านสจมอบเลยครับผมเขาจะได้ถือถ่ายรูป
ครับ
ครับ
ที่ทางท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ถืออยู่คือหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เป็นที่เคารพ สักการะและเป็นที่เคารพนับถือของ พี่น้องชาวอำเภอหนองแคชาวจังหวัดสระบุรีและพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันมงคล ของเรา เพราะฉะนั้น ที่ท่านได้ถือเห็นอยู่นี่คือหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครับลำดับต่อไปขอเชิญท่านกำนันนะได้อวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้อง ชาวบัวลอยนะครับ <laughs> เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกำนันก่อนแป๊บเดียวนะ
ครับท่านสสวัชรพงศ์ภูจิตสุวรรณนะครับสส เขตสามสระบุรีนะครับแล้วก็ท่านสจสมบูรณ์รัตนสมางนะครับท่านนายกทวีศักดิ์อยู่ถาวรแล้วก็ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกท่านแล้วก็พี่น้องชาวตำบลบัวลอยและตำบลใกล้เคียงทุกท่านนะที่มาวันนี้นะครับก็ ถือว่าเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะในปีปีหนึ่งนะครับท่านนายกเก่งก็ จะจัดนะเรียกว่ามหรสพความบันเทิงนะให้พวกเรานะได้มาพบปะพูดคุยกันนะครับ ก็ถือว่า เป็นความแปลกใหม่นะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เป็นโอกาสดีนะของพี่น้องชาวตำบลบัวลอยนะแล้วก็ตำบลใกล้เคียงแล้วก็ผมในนามนะตัวแทนของพี่น้องชาวตำบลบัวลอยก็ขอขอบคุณนายกเก่งนะครับที่ให้โอกาสนะแล้วก็พี่น้องชาวตำบลบัวลอยเราได้มีโอกาสนะดูคอนเสิร์ตหรือมาหรือว่ามหรสพที่เวทีใหญ่ขนาดนี้นะครับก็ ถือว่า เนาะเป็นความ โชคดีของเราอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีของเราที่ได้มาพบปะพูดคุยกันนะในช่วงเทศกาลปีใหม่นะแล้วก็ ฉลองคล้ายๆวันคล้ายวันเกิดของท่านนายกทวีศักดิ์อยู่ถาวรนะครับก็ผมในนามตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวตำบลบัวลอยนะครับก็ขออำนวยพรนะครับขอให้ท่านนายกนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมี กำลังจิตกำลังใจนะที่จะทำงานให้กับพี่น้องชาวตำบลบัวลอยต่อไปแล้วก็ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะครับขอบคุณครับ
เปิดงานแล้วครับเรียบร้อยครับโอ้
เดี๋ยวเรา เอาอยู่เป็นกำลังใจพ่อก่อนลูก
เข้าใจ
อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งครับคิวงานหนึ่งที่
เวทีใหญ่แค่นี้เนาะ
โอ้มีการเปิดตัว ของคณะกรรมการท่านเจ้าภาพ
ดีใจดีใจหลายๆที่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ
ถือว่ายิ่งใหญ่มากครับ วันนี้ทีมงานเพชรลำเพลินก็ภูมิใจ
มาอยู่ตรงนี้ นะครับดีใจหลาย
ที่ได้มาเสพมางานมาทำการแสดงใน
มองลงไปนี่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วไฟมันส่องหน้า
ค่ำคืนนี้ครับนี่ครับ นี่ภูมิใจ
แต่ผมรู้รับได้ถึงความรักและเมตตาที่มอบให้
ประทับใจนะครับ เอากะคงเสียมลาพระจากพี่น้องเอาไปเพียงแค่นี้ครับ
ถึงแม้วันนี้ทุกคนมาให้กำลังใจ ผมก็มีน้ำจิตน้ำใจที่ไปนั่งในหัวใจของทุกคนได้นะครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับพบกันในคลิปหน้าครับ